ฤกษ์งามยามดีวันนี้จะไปเข้าป่า ไปซอกไปหาล่าหมูล่าฟาน ปืนไผจะดีบ่ดี อันปืนกูนี้เคยได้ตึงหมีตึงฟาน วันนี้จะลองไปกอย วันนี้จะลองไปกอย ไปเอี่ยวบนดอยมันจะได้แมงบ่หยัง ต้มมาสานาเขียงข่อมข่อมสมบัติแสงสัตว์มวยตองกุยผงงามได้ยิงสัตว์ตายเหล่าอื่นแห่เจ้าหมื่นมาเมืองเก็บผักเหลืองเต็มซาง้อยหน้ามาบาดได้ต้มมาสา
โฮ นั่งจมอย่างหั้นคนเดียวลุงตา แปงหน้าเศร้าหน้าเว้าปอยังแปะเมย
บ่โปดลม มึงบ่ต้องมาหน่อยกับกู กูจะไปอยู่ห้างหมูกูวัดหมอกปืนของกูนี่อยู่บ่
เอ๊ะอันเฮาไปตัวคนเหรอลุง
มึงเคยอยู่ห้างกะ
เกยกะ ปืนเฮานี่ยิงมาสะปะเนอะ หมูแม่เขี้ยวตันเฮาก็ยิงมาละเนอะ
อันเปิดกูนี่เหล็กน้ำพี่ก่อนนะป่ะ
ปืนเฮานี่ก็เล็กแนบก้องเกี่ยวก็เนอะลุง ขนาดหมูกินบะกอนะ เฮาซองหันตาแกนเดียวมับมามับ แอบอยู่ลายเก้าหมกอหัน เฮาเลยยิงลัดกวมเข้าเก้ากอหัน ลูกปืนพันเข้าเก้ากอดังอาด อาด พดลายเข้าแฮแดงหมูฮ้องดังวีกตายคำตี้อะลุงว่ะ
ปะอันเปิดกูนี่ก็ยิงลูกโดดต้อยกลฝันได้สามหม่อนดอยเอามาต้อยหอยกองออกยอกปะ
ขนาดลุงตายังมีหมอกปืน เฮาก็ต้องมีกันเนาะ หมานแลนแกนเตาหมานแลนแกนเตา เอาตัดหมานเนี่ย มันตึงได้กิน จ้องบะกลางนั้นปลายมันบอกวี เข้ามาถึงตีใจมีใจมัน เวลาหมอกตึงกินข้าวตึงคนหนุ่มคนเฒ่าผมจะเล่าให้ฟัง กินข้าวเฮาต้องเอาใส่ผี กินข้าวเฮาต้องเอาใส่ผี จะได้โจกใจดีกับเจ้าตีเจ้าตาง
<sighs> มาถึงตีแล้วบ่ะ บ่าโปดมากินข้าวตอนด้วยกันแล้วมึงห่อข้าวกับบ่าหยัง
ไข่ต้มอย่าลุง เมียเฮาห่อหืมซ้ำนี่
อะอันไข่ต้มนี่มันหมดเหมือนไข่ มึงบ่ต้องมากินด้วยกู กูกินไผ่กินมันบ่ะ
แล้วลุงเหรอห่อเข้ากับหยัง
น้ำพริกตาแดงเนี่ยกะเพื่อผีเปิ้นจะอินดูปั่นหมูกูสักตัวบ่ใจหมดเหมือนไข่มึง
มา ห่อกับหยังก็จ้างเตอะเฮาจะกินแล้วนี่ เออ แม่นางธรณี เจ้าตี้เจ้าแดน กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำตวยกั๋นเน่อ ปกปักฮักษาข้าเขาสองคน วันนี้มาเซาะว่าหากิ๋นปันสัตว์ปันสิ่งตี้มันฮ้ายมันขาดหื้อกิ๋นพ่องเน่อ โห แล้วลุงลอ บ่ใส่กาเจ้าตี้อะ
อันมึงใส่กูก็ใส่กะ เตวบุตรเตวดาแม่ธรณี เจ้าตี้เจ้าแดน ผีต๋ายห่า ผีต๋ายโหง ผีต๋ายกะ ผีต๋ายกั้น ผีจันตุคะตังหลาย ผีโละ ผีโป่ง ผีด้ง ผีนา ผีป่า ผีดง ผีน้ำจื้อน้ำจ๋ำ กิ๋นแล้วไปมาตักมาต่อ ไปมาใก้มาก๋าย ผีอยู่ส่วนผี คนอยู่ส่วนคนเน่อ กิ๋นข้าวอิ่มละ มึงไปตังดอยหมาผี กูจะไปตังดอยหมีหายเพบ่าปุ๊ด คนหัววอกปะใส่ลอกแลน คนนึ่งก็แกน คนนึ่งมือบ่ดี แล้วเขาจะลบอย่างใด ฟังเต๊อะฟังไป ฟังหื้อถี่ๆ วันนี้กูยังมาแกน วันนี้กูยังมาแกน
เฮาก็เล็งจัดแม่น ปืนพายมันบ่ดี
ป้าโป๊ดลบนี่เอาละ ป่าตี้กูยังบ่หันหยังสักอย่าง
เออ บ่าเฮ้ย ล่นกะลักกะลักไปปุ้นละ ปืนพายนี่ก็ได้ เฮาก็แน่จัดเดีย มันยายว่ายิงบ่ถูกนี่ อันมือวอกนี่ก็ได้อะ สั่นต๋ายยงยงยง แล้วเฮาจะบอกลุงตาว่าจะใดดีนี่
อะ ไอ้โป๊ด มึงได้ตั๋วปู๊ตั๋วแม่บ่า หัวหลังมึงเอาไปเต๊อะ
มาปู๊ปู๊แม่แม่อย่างนี้ลุง เฮาไล่ผีปกกะโล่งมายะ มันกิ้งบ่าหินหลอกเฮาอะ ลงดอยมาลุ่มลุ่ม เฮาจิบ่ทบจ้งเข้าใส่อย่าลุง แล้วลุงลอ ไข่ต้มก่ำกิ๋น ดักปิ้งยินวอยป้อมได้ออกสักต้มตะ
ปืนกูบ่ใจ้ว่าบ่หมานบ่า หมูตอกมันแกว่งหางขึ้นมา มันไปนอนอยู่ตี้ขี้เป๋อ ติดข้าวเปียะมันดังปุม ปุม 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 กูก่ำลังจะยิง ปอท้อเม่นซ้ำมาล่นลัดหน้า ดังแซ่ แซ่ แซ่ หิงหางมันลู่น่ะ ดังปุ่ม ปุ่ม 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 แซ่ ปุ่ม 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 แซ่ กูลุกขึ้นฟ้อน เผื่อกูฮู้คิงมา กูจะยิง หมูก็ล่น เม่นก็ล่น บ่ได้หยังสักอย่างบ่า เหลือกะนกสองตั๋วปิ๊กบ้านบ่า บ่าปุ๊ด
นกหยังลุง
กะนกเป๋อนาคอะ